And I can't wait till we can break apart to hear me if I seem a little unimpressed with this, an antisocial pessimist, but usually I don't mess with this, and I know.
คุณผู้ชมทุกท่านนะวันนี้ก็จะมาสอนทริคดีๆ วิธีข้ามกำแพงนะ โดยไม่ต้องเปลืองบล็อกอะไรเงี้ย เออแต่ใช้เรือแทนนะ โอเคนะ วิธีทำนะ ให้คุณวางบล็อกอย่างเงี้ยปั๊บ แล้วก็วางเรือไว้ครับบนนี้ปุ๊บ และคุณใช้อะไรก็ได้ขุดปันนะ แล้วก็ดันเรือให้มันขึ้นสีดำนะ เออเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เออใช่ใช่โอเคนะ แบบนี้แล้วขึ้น โอเคแล้วก็พายออกมาแล้วมันก็สามารถทะลุกำแพงได้นะอืมเวลาคุณจะไปต่อก็ดันดันดัน แล้วก็พายนะ มันจะไปได้ไม่จำกัดเลยนะ ไปเรื่อยๆเออคือง่ายๆมันจะข้ามกำแพงนะ โอเคตอนนี้ไม่ต้องเปลืองบล็อกนะอ่านะ ง่ายไหมครับ ทริคดีๆนะ ขึ้นแล้วก็พายเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่รับ <laughs> แล้วให้ให้คุณดันออกมามา ถ้าอย่างนี้ออกมาไม่ได้แล้ว นะครับ ทุบเรือแบบ ให้คุณวางใหม่นะ ถ้าผิดพลาดอะไรอย่างเงี้ย แล้วขุดใหม่นะ แค่นี้ก็ได้แล้ว นะ ดันให้มันขึ้นสีดำ ขึ้น เอาแบบ ขึ้น แล้วก็พามา แค่นี้ คุณก็สามารถทะลุกำแพงได้นะ คลิปนี้ก็ทริคดีๆ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะ ก็คนสอนก็ขึ้นตามคลิปเลยนะ ตามคลิปเลยนะ channel คนสอนนะ โอเค คลิปนี้บ๊ายบายครับผม ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ และกด subscribe